สวัสดีครับ เช้านี้เมื่อเช้าผมมาเดินสำรวจเก็บหน่อไม้ฝรั่งผมนะ อืมเช้านี้เป็นเช้าวันที่ เจ็ด กันยายน สองห้าหกแปด หน่อไม้ฝรั่งที่ปลูกไว้เนี่ยแถวหนึ่งนะกะว่าไปกินก็ปรากฏว่า น้ำท่วมนะครับได้ ได้เก็บไปแค่สองสามหน่อเองนะ แล้วก็มาหาขุยไส้เดือนเอามา หย่อนเบ็ดใช่ไหมมัดโฟมไว้ เออประมาณ ห้าห้าห้าหลังนะครับเบ็ดเนี่ยมัดโฟม ปล่อยทิ้งไว้ไม่รู้ว่าจะมีปลาหรือเปล่านะเราไม่ได้ปล่อยปลาเลี้ยงนะ เนี่ยเป็นคลองไส้ไก่สามเหลี่ยมตรงนี้น้ำท่วมแล้วกะว่า จะทำ สวนข่าแล้วก็นี่น้ำมาท่วมซะแล้วที่ระบายออกก็ระบายออกช้า สาเหตุหนึ่งที่ต้องมา ถ่ายคลิปก็คือผมมาเก็บไส้เดือนแล้วปรากฏว่ามีแมงจีซอนนะออกมา เออมันไม่มีที่อยู่โดนน้ำท่วมให้เรืออยู่เป็นสันดอนสันดอนอย่างนี้ มันก็เป็นโอกาสที่เราจะต้องมาจับแมงจีซอนกันนะฮะมาดูกันเมื่อเช้านี้เก็บไปได้ สี่ห้าตัวแล้ว ทีนี้ผมจะมาลองย่ำ ย่ำตามขี้โคลนสันดอนตรงนี้มันจะมี แมงจีซอนออกมาให้เราเก็บไหม น่าจะมีนะ เดี๋ยวจะลองดูนี่ ปกติแล้วเขาจะไม่มีที่หลบแล้ว เขาจะออกมา ให้เราเก็บนะ โอ้ไส้เดือนก็เยอะด้วยนะเนี่ย ไส้เดือนไม่มีที่อยู่อ่ะไต่มาแล้วหนึ่งตัวนี่ ตัวเล็กตัวน้อยเยอะเลย อ่าหนึ่งตัวสอง ท่วมหมดเลยค่ะนี่ก็โดนท่วมแล้ว ตะขาบก็มีเนาะตะขาบเล็ก อ่าไต่มาเรื่อยๆนะ หาอาหารเช้ากัน อ่ามาเรื่อยไส้เดือนเยอะเลย ตัวเป้งเลยนะเนี่ย ขาเราจะรอดไหม แถวเดียวกันนี้ก็จะมีแตงไทยด้วยนะเนี่ย สองตัวสามตัวเลย ก็โอเคอยู่นะเพื่อนๆ ไปย่ำขี้โคลนเอาแมงจีซอนนี่ได้อยู่ ประมาณสองขีดนะ ประมาณสองขีดได้อยู่ ใช้เวลาไปประมาณสามสิบนาที นี่ก็กล้องมัวๆฮะ กางเกงเปียกแล้วน้ำเข้ากล้องไม่ได้ถ่ายให้ดูตลอดนะเพราะว่า กลัวโทรศัพท์ตกน้ำแล้วก็ไล่จับแมงจีซอนด้วยมือเดียวไม่มีขาตั้งกล้องกลัวโทรศัพท์ร่วงลงน้ำ ขอบคุณที่รับชมนะครับนี่น่าจะเป็นอาหารเที่ยง วันนี้ ขอบคุณที่รับชมนะครับ